งกำลังใจเมื่อหันก็บอกกำลังกำลังบอกว่าน้องนี่เฮ็ดช่องมาได้จักมือแล้วไล่มือก็บ่ถือเท่าแล้วปึกหลาย <laughs> จามจามดีครับ <laughs> ลืมไหมอ่า แม่จามเขาเรียกว่าแม่จามเลยพี่รัฐพี่รัฐเดี๋ยวพูดให้น้องนะแม่จามอ้าวแม่สมปองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ปองขอบคุณนะคะแม่ปองที่มาเข้าบ่าวแอสวัสดีค่ะบ่าวแอบ่าวแอสวัสดีค่ะจิโปมจิโปมอ่าอ่าไอ้ลาดไอ้ลาดว่าจิโปมจิโปม <laughs> ไอ้ลาดเจ้าสิว่าแห้งหลายไอ้ลาดเจ้าเสียวบ่ ฝากดันหลักกิโลช่องนี้ด้วยนะคะ พี่ปองพี่ปองดีจ้าไอ้ลาด <laughs> บอกแล้วหัวอีกกันเนอะ <laughs> ไอ้รัดน้องกินเขาไหมน้องหัวอยู่ในพ่อเขา <coughs> เด็กหน่อยว่ายายเจ้าหัวอย่างคือพ่อท่ายากไม่ไอ้ <laughs> ไอ้รัดกับว่าพี่ปองดีจ้ายายยอยก็บอกว่าฝากดันหลักกิโลช่องนี้ด้วยจ้า ฝากดันหลักกิโลช่องยายยายยอยด้วยนะคะเพื่อนๆแม่ปองก็บอกว่าสวัสดีจ้าน้องรัดสวัสดีจ้าน้องรัดสวัสดีจ้าแม่ปองเป็นยังไงบ้างแม่ปองขึ้นปสามแล้วใช่ไหม แม่ปองขึ้นปสามแล้วใช่ไหมคะ ยายยอยยังบ่ผ่านเนอะใช่ยายยอยยังบ่ผ่านค่ะแม่จาม ยายยอยเพิ่งขึ้นปสองค่ะยายยอยยังไม่ผ่านเลยอ่า ฝากด้วย <laughs> ยายยอยยังไม่ผ่านค่ะ ใครอยากให้ดันดากมาเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะจามขึ้นปสองเนี่ยเห็นไหมขึ้นปสองยายย้อยเจ้าได้ยินว่าไอรัดมาคอยมักดัน ยายย้อย อ่าขึ้นปสามนะ ตบมือตบมือให้แม่ปองตบมือตบมือแม่ปองเก่งมากสุดยอดเลยแม่ปองอู้สุดยอดสุดยอดสุดยอดแม่ปองสุดยอด สุดยอดมากเลยแม่ปอง สุดยอดเลยดีใจน้ำดีใจแห้ง ดีใจยี่หลีเด้แม่ปองอู้ดีใจทำได้ <laughs> ผู้ใดยายย้อยอันไอ้ลานรอบสายดันคือกันเด้พี่รัฐนั่นสายดัน อืม บวกหนึ่งค่ะพี่สมปองพี่สมปอง พี่จามบอกว่าบวกหนึ่งมักดันเชิญบ้านนี้เด้อ <laughs> อันยายย้อยไอ้รัฐก็สายดันเด้ไอ้รัฐแล้วเวอร์คืออย่างเราดันดี ดีไอ้รัฐคอยบอกให้เด้อเพราะว่าคอยถูกดันมาแล้ว <laughs> จริงๆอืม แม่จามแม่จามมาว่าบวกหนึ่งค่ะยายย้อยยายย้อยจริงๆค่ะทุกคนยายย้อยยังไม่ผ่าน ยายย้อยเพิ่งขึ้นปสองก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะให้ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ยายย้อยนั่นเออ พี่ปองสมัครเลยพี่พี่ปอง พี่ปองแม่ปองสมัครหรือยัง แม่ปองสมัครหรือยัง พี่หน่อยนางไอของอ้ายคนสวยวันนี้อาปาดอาปาดอาปาติโตปาติโตปาติตา ปาดนางไอของอ้าย พูดแล้ว นางไอของอ้าย เอฟ ซี ครูอ้อยคนสวยสวัสดีค่ะครูอ้อยคนสวยบ้านนี้บ้านรองนะไม่ต้องมุงนะคะทุกคนแม่จามบ้านนี้บ้านรองไม่ต้องมุงให้แม่จามนะคะอ่ายายย้อยขนมหนึ่งห่อนะ คิดถึงจังเลยคิดถึงจ้าคิดถึงนะคะพี่ก็คิดถึงเช่นกันค่ะอ่าแม่สมใจสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มุงผมที่จามชาแนลจามชาแนลเด้อแม่ย้อย มุงที่จามชาแนลนะคะ นะคะยายย้อยอ่า มุงที่จามชาแนลนางไอของไอ สมใจก็บอกว่าพี่สมปองดีค่ะแม่ปองแม่ปองสมัครหรือยัง แม่ปองผ่านสามพันสมัครหรือยังคะ สวัสดีค่ะสมชาย สมใจแม่ปองสมัครหรือยังสามพันอ่ะ ขอบคุณไอ้รัตโอ้ย โอ้ยโอ้ยขนาดลอยได้ดิ <laughs> เจ้าอย่าสิเว้าว่าเจ้ามักสายดันเจ้าเป็นสายดันเจ้าอย่าพูด สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีครับนางอายนางอายพี่จามสวัสดีนะคะนางอายคนสวยของพี่แม่สมปองก็บอกว่าสวัสดีจ้าสมใจ <laughs> อ้าวน้องตู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีใจจังเลยดีใจจังเลยน้องตู่มาหายายหน่อยเฮ้ยมักลอยเนาะแม่สมใจจัดการเลยเด้อเออ เออไม่กำลังใจครับขอบคุณนะคะอ้าวสุนันท์พี่สุนันท์พี่สุสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสุ